มีดอกอยู่นะคะคราวนี้เป็นลูกหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ต้องไปตรงร้านอาหารไปตรงร้านอาหารนะคะ อุ้ย อุ้ยเบียดเบียด <laughs> สงสัยจะหิวข้าวเราก็ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเนาะเดี๋ยวออกมาดูชมวิวก่อนนะคะ ก็ดู เบียดใหญ่เลยเบียดใหญ่เลย น่าสงสารนะคะ จะไปไหนอ่ะ เบียดใหญ่เลยเบียดใหญ่เลย น่าสงสารนะคะ จะไปไหนอ่ะฮะ จะไปไหน มาตามมาตามมา ตามใหญ่เลยค่ะตามใหญ่เลยค่ะไม่เคยรู้จักกันนะเนี่ย ดูน่ารักมากเลย ไม่เคยรู้จักกันเลยรู้จักกันไหมเราอ่ะ เคยชาติเขื่อนลำตะคองค่ะพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ชาติเขื่อนลำตะคองค่ะพี่น้องเอ้ย ต้นไม้นะคะ เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ ชมความสวยงามค่ะไม่มีอะไรมากมายนะคะ มองนะคะพี่น้อง ก็เดินมาค่ะมาลงจากรถก็มี น้องหมามาต้อนรับนะคะ เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ ชมความสวยงามค่ะไม่มีอะไรมากมายนะคะ ต้องไปตรงร้านอาหารไปตรงร้านอาหารนะคะ อุ้ย อุ้ยเบียดเบียด ค่ะ ไม่มีดอกแล้วค่ะมาหน้านี้ไม่มีดอกค่ะมาคราวที่แล้วยังมีดอกอยู่นะคะคราวนี้เป็นลูกหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยนะคะชาติเขื่อนลำตะคองค่ะพี่น้องเอ้ย ต้นไม้สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลยไม่มีกับข้าวเลย แวะค่ะแวะค่ะอุทยานไปเที่ยวไหนหิวข้าวเหรอ ตายแล้วไม่มีกับข้าวให้กินเลย อะ หิวข้าวเหรอลูกฮะ สิคะธรรมชาติโอ้ยมาคราวนี้น้ำเยอะค่ะ คราวก่อนน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ สวยงามค่ะดูนะคะวิวธรรมสวยงามค่ะ ต้นไม้สวยงาม ดอก ฝักหางนกยูงค่ะ ต้นหางนกยูงสวยงามค่ะ ต้นไม้สวยงาม ดอก ฝักหางนกยูงค่ะ ต้นหางนกยูงค่ะ ไม่มีดอกแล้วค่ะมาหน้านี้ไม่มีดอกค่ะมาคราวที่แล้วยังมีดอกอยู่นะคะคราวนี้เป็นลูกหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลยไม่มีกับข้าวเลย แวะค่ะแวะค่ะอุทยาน เบียดใหญ่เลยเบียดใหญ่เลย น่าสงสารนะคะ จะไปไหนอ่ะสวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลยไม่มีกับข้าวเลย แวะค่ะแวะค่ะอุทยาน อ้าวมีน้องหมามาต้อนรับสวัสดีค่ะว่าไงคะ ว่าไงกินข้าวหรือยัง ฮะไม่ <laughs> สงสัยจะหิวข้าวเราก็ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเนาะเดี๋ยวออกมาดูชมวิวก่อนนะคะ ก็ดู
มีอะไรมาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวนะคะ
เอา
มาเที่ยวค่ะมาเที่ยวค่ะ
ค่ะ ไม่มีดอกแล้วค่ะมาหน้านี้ไม่มีดอกค่ะมาคราวที่แล้วยังมีดอกอยู่นะคะคราวนี้เป็นลูกหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยนะคะ เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ ชมความสวยงามค่ะไม่มีอะไรมากมายนะคะ ต้องไปตรงร้านอาหารไปตรงร้านอาหารนะครับ อุ้ย อุ้ยเบียดเบียด <laughs> ไปเที่ยวไหนหิวข้าวเหรอ ตายแล้วไม่มีกับข้าวให้กินเลย อะ หิวข้าวเหรอลูกฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน มาจากไหนนี่มาจากไหนเนี่ย <laughs> โอ้ยมาต้อนรับเหรอเอา ค่ะดูค่ะพี่น้องเอ้ยสวยงามค่ะพาเพื่อนๆแวะชมนะคะเขื่อนลำตะคองค่ะ <laughs> มีน้องหมามาแอบต้อนรับอยู่สวัสดีครับ น่าสงสารเนาะ <laughs> จะมา แวะเที่ยวค่ะมาแวะเที่ยวอันนี้เป็นเขื่อนลำตะคอง
มีอะไรมาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวนะคะ
เอา
มาเที่ยวค่ะมาเที่ยวค่ะ
สิคะธรรมชาติโอ้ยมาคราวนี้น้ำเยอะค่ะ คราวก่อนน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ สวยงามค่ะดูนะคะ วิวธรรม อ้าวมีน้องหมามาต้อนรับ
สวัสดีค่ะว่าไงคะ ว่าไงกินข้าวหรือยัง ฮะไม่
ต้องไปตรงร้านอาหารไปตรงร้านอาหารนะครับ อุ้ย อุ้ยเบียดเบียด <laughs> ต้องไปตรงร้านอาหารไปตรงร้านอาหารนะครับ อุ้ย อุ้ยเบียดเบียด <laughs> สวัสดีครับ น่าสงสารเนาะ <laughs> จะมา แวะเที่ยวค่ะมาแวะเที่ยวอันนี้เป็นเขื่อนลำตะคองชาติเขื่อนลำตะคองค่ะพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ มาต้อนรับเหรอครับ สวัสดีค่ะ เบียดใหญ่เลยเบียดใหญ่เลย น่าสงสารนะคะ จะไปไหนอ่ะ
มาต้อนรับเหรอครับ สวัสดีค่ะ มาต้อนรับเหรอครับ สวัสดีค่ะ
รู้จักกันมาก่อนไหมสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็ว ค่ะ ไม่มีดอกแล้วค่ะมาหน้านี้ไม่มีดอกค่ะมาคราวที่แล้วยังมีดอกอยู่นะคะคราวนี้เป็นลูกหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยนะคะดูสิคะธรรมชาติโอ้ยมาคราวนี้น้ำเยอะค่ะ คราวก่อนน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ สวยงามค่ะดูนะคะ วิวธรรมชาติสวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลยไม่มีกับข้าวเลย แวะค่ะแวะค่ะอุทยาน
มีอะไรมาเที่ยวค่ะ มาเที่ยวนะคะ
เอา
มาเที่ยวค่ะมาเที่ยวค่ะ
รู้จักกันมาก่อนไหมสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับเร็ว ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาเลย
ไม่มีอะไรกินเลย กินอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยลูก
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน ไปค่ะไปค่ะไม่มีอะไรครับ ดูสิคะธรรมชาติโอ้ยมาคราวนี้น้ำเยอะค่ะ คราวก่อนน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ สวยงามค่ะดูนะคะ วิวธรรม
อ้าวมีน้องหมามาต้อนรับสวัสดีค่ะว่าไงคะ ว่าไงกินข้าวหรือยัง ฮะไม่
เบียดใหญ่เลยเบียดใหญ่เลย น่าสงสารนะคะ จะไปไหนอ่ะ
มาต้อนรับเหรอครับ
สวัสดีค่ะ ไม่มีดอกแล้วค่ะมาหน้านี้ไม่มีดอกค่ะมาคราวที่แล้วยังมีดอกอยู่นะคะคราวนี้เป็นลูกหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยนะคะ ค่ะดูค่ะพี่น้องเอ้ยสวยงามค่ะพาเพื่อนๆแวะชมนะคะเขื่อนลำตะคองค่ะ <laughs> มีน้องหมามาแอบต้อนรับอยู่ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาเลย
ไม่มีอะไรกินเลย กินอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยลูก
ค่ะ ไม่มีดอกแล้วค่ะมาหน้านี้ไม่มีดอกค่ะมาคราวที่แล้วยังมีดอกอยู่นะคะคราวนี้เป็นลูกหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยนะคะ
ไปเที่ยวเที่ยวไหนหิวข้าวเหรอ
ตายแล้วไม่มีกับข้าวให้กินเลย อะ หิวข้าวเหรอลูกฮะ นะคะ <laughs> เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะ ชมความสวยงามค่ะไม่มีอะไรมากมายนะคะ
ฮะ จะไปไหน
มาตามมาตามมา
ตามใหญ่เลยค่ะ ตามใหญ่เลยค่ะ ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือมาเลย ไม่มีอะไรกินเลย กินอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลยลูก ไม่เคยรู้จักกันนะเนี่ย ดูน่ารักมากเลย ไม่เคยรู้จักกันเลย รู้จักกันไหมเราอ่ะ เคยชาติเขื่อนลำตะคองค่ะ พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ต้องไปตรงร้านอาหารไปตรงร้านอาหารนะครับ อุ้ย อุ้ยเบียดเบียด <laughs> ค่ะ ดูค่ะพี่น้องเอ้ยสวยงามค่ะพาเพื่อนๆแวะชมนะคะ เขื่อนลำตะคองค่ะ